เด็กเก็บบอลหามาเล่า เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าว สิงห์ยิ้ม พาเมอร์ฟิตพร้อมลงยิงบอร์นมัธเชลซีจะได้โคพาเมอร์ฟิตพร้อมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทีมจะไปเยือนบอร์นมัธในวันเสาร์นี้ สตาร์วัย 22 ปี มีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอังกฤษของลีคาสลีกที่ทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกกับไอร์แลนด์และฟินแลนด์ แต่ได้รับการยืนยันจาก FA ว่ากลับไปสู่สโมสรจากปัญหาอาการบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามล่าสุดมีรายงานว่าพาเมอร์ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และลงซ้อมกับเพื่อนร่วมอย่างเต็มรูปแบบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คาดว่าพาเมอร์จะพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมในเกมวันเสาร์นี้ที่จะไปเยือนบอร์นมัธซึ่งจะลงเล่นเป็นคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์นี้ครับ เราไปต่อกันที่ข่าว อาเตต้าเผยใช้เวลาคิดดึงสเตอร์ลิงรวมทัพปืนเพียง 10 วินาทีเท่านั้น มิเกลอาเตต้าเปิดเผยว่าเขาตัดสินใจเซ็นสัญญากับราฮีมสเตอร์ลิงในวันเส้นตายของตลาดซัมเมอร์ หลังจากโทรศัพท์คุยกับปีกรายนี้เพียง 10 วินาที เกมดาร์บี้ลอนดอนเหนือระหว่างอาร์เซนอลและสเปอร์ ในวันอาทิตย์นี้จะเป็นเกมแรกของสเตอร์ลิงในสีเสื้อปืนใหญ่ หลังย้ายมาแบบยืมตัวจากเชลซี ปีกชาวอังกฤษไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซ มาเรสกาและต้องการย้ายทีมอย่างเร่งด่วน อาเตต้าซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยเป๊ปกวาดิโอลาในช่วงที่สเตอร์ลิงอยู่กับแมนซิตี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และเสนอโอกาสให้นักเตะย้ายมาอาร์เซนอล อาเตต้ากล่าวว่าในการโทรครั้งแรกที่ผมคุยกับเขา ผมรู้ใน 10 วินาทีแรกว่าเราต้องดึงตัวเขามา เพราะเขาต้องการมันมาก นั่นเป็นคำถามเดียวที่ผมสงสัยเขาอยู่ในช่วงไหนของอาชีพค้าแข้งแล้ว หลังจากผ่านไป 10 วินาที ผมรู้ก่อนที่จะมีคำถามต่อไปว่าเราต้องการให้เขาอยู่ที่นี่ สิ่งที่ผมเห็นคือความกระหาย เขาเป็นนักเตะที่อยากลงเล่นทุกนาทีของทุกเกม คุณสัมผัสได้ตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาที่ประตู เราจะดีขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ เขาจะทำให้เราดีขึ้นอย่างแน่นอน อาเตต้ากล่าว ข่าวต่อมา มาเรสกาแจ้งซานโชเลิกชัดเจนเรื่องโอกาสเอนโซ มาเรสกาผู้จัดการทีมเชลซี เผยว่าได้แจ้งอย่างชัดเจนกับทั้งเจดอนซานโชและชูเอาเฟลิกว่าจะต้องทำงานอย่างหนักหากหวังที่จะได้โอกาสลงสนาม ทั้งสองแข้งหวังฟื้นฟูอาชีพของตัวเองกลับมาอีกครั้งหลังประสบปัญหากับต้นสังกัดเก่า กับการมาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยรายแรกมาด้วยสัญญายืมตัว ส่วนรายหลังเป็นการย้ายขาด อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวอิตาลีเผยว่าได้แจ้งกับทั้งคู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้ลงสนามให้กับทีม ก่อนที่พวกเขาจะเข้าร่วมกับสโมสร ผมได้คุยกับทุกคน และหนึ่งในข้อความที่ผมส่งถึงพวกเขาก็คือถ้ามาที่นี่แล้วไม่ทำงานให้หนัก พวกเขาก็จะไม่ได้เล่นมาเรสกากล่าว ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ เทนฮากยันกาเซมิโร่อยู่กับผีจนจบซีซั่น เอริกเทนฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่ากาเซมิโร่จะอยู่กับทีมต่อไปจนหมดฤดูกาลแม้จะเจอเสียงวิจารณ์อย่างหนักก็ตามแข้งทีมชาติบราซิลพลาดทำให้ทีมเสีย 2 ประตูแรกในเกมที่แพ้ลิเวอร์พูล 0-3 ก่อนเบรกทีมชาติ และความผิดพลาดนี้อาจส่งผลให้เจ้าตัวหลุดจากทีมยาวหลังสโมสรคว้าตัว มานูเอล อูกาเตมาร่วมทีมเทนฮากยืนยันว่ากาเซมิโร่ ยังมีความสำคัญกับทีมเขามีประสบการณ์ ผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาต้องรับมือกับเกมที่แย่ ดังนั้นเขาจะก้าวข้ามมันไปได้เช่นกัน แต่มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตที่คุณจะมีช่วงเวลาที่ขึ้นสู่จุดสูงสุด และลงสู่จุดต่ำสุด เทนฮากกล่าว ขอบคุณที่คุณฟังคลิปนี้จนจบถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ